สวัสดีครับทุกคนผมหนึ่งนะครับ นักดนตรีคนไทยบนเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลงไปเที่ยวที่โคซูเมลประเทศเม็กซิโกนะครับ เรือที่ผมอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นเรือของบริษัทคานิวาลครับ น้ำใสมากครับ แล้วก็เป็นสีครามมากๆครับ เรือที่จอดอยู่ข้างๆคือเรือ Celebrity Infinity นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปตรงทางออกกันเลยครับ นี่มากับคนไทยอีกคนหนึ่งชื่อเก่งนะครับ อยู่ห้องอาหารครับ นี่ก็จะเป็นบ้านเมืองเขานะครับ ถนนหนทางแล้วก็รถที่ประเทศเม็กซิโกนะครับ ระหว่างทางก็จะมีร้านค้าเยอะมากครับ เอาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวเพราะว่าเรือมาจอดค่อนข้างจะบ่อยแล้วก็หลายลำครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Hard Rock Cafe นะครับ ตรงข้างในนู้นก็จะเป็นบริษัทรถเช่าครับ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ Hard Rock Cafe ครับ นี่ครับ เดินมาเจอมือกลองครับ มือกลองในวง ชื่อโฮซวยนะครับ เป็นคนเม็กซิโกเหมือนกัน นี่มากินร้านอาหารไทยนะครับ สั่งข้าวผัด ผัดกะเพรา ไม่ค่อยเหมือนผัดกะเพราเท่าไหร่ครับ นี่ต้มยำต้มยำน้ำข้นนี่โอเคเลยครับ อร่อยมาก ตรงนี้ก็เป็นเหมือนยำอะไรทุกอย่าง ส้มตำครับ นี่ครับเจอกับพี่ปูนครับ เป็นนักทรัมเป็ตบนเรือสำราญเหมือนกันครับ เรือที่จอดข้างๆเลยครับ บังเอิญได้เจอกันครับ ตอนนี้จักรวาลเรือสำราญก็จะมีนักดนตรีคนไทยแค่2คนนะครับ มีผมกับพี่ปูนเท่านั้นนะครับ เก็บบรรยากาศตรงท่าเรือมาฝากนะครับ นี่ครับก็จะมีร้านขายของฝากเยอะแยะเลยครับ บริเวณถ่ายรูปยอดฮิตนะครับ ตรงนี้ต้องเข้าคิวถ่ายรูปนะครับ นี่ผมมาถ่ายรูปตรงบับบ้ากัมครับชอบ เดินกลับเรือแล้วครับ ฝนลงปล่อยๆพอดีครับตอนกลับ